มีเงินได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องเสียภาษี ก็คือไม่ยื่นแบบภาษี อันนี้หลายๆ คนเข้าใจแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆเลยนะ เดี๋ยวพี่นุชจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าหลักเกณฑ์ของการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือว่าถ้าเรามีเงินได้นะคะ คือตัวเรานี่แหละมีเงินได้ เป็นเงินได้จากเงินเดือนเพียงอย่างเดียว ตั้งแต่ 120,000 บาทขึ้นไป เรานะคะมีหน้าที่ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ไม่เสียภาษี นึกออกไหมต้องยื่นภงด91สำหรับคนที่ค้าขายขายของนะคะทำกิจการรับเหมา รับจ้างอย่างเงี้ยค่าขนส่งนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะหรือแม้แต่ค่าเช่าอะไรประมาณนี้เป็นเงินรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือนนะ ถ้ามีเงินรายได้ 60,000 บาทขึ้นไป ผู้มีเงินได้คนนั้นเนี่ยจะต้องยื่นแบบนะจะต้องทำหน้าที่ยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด90นะคะแต่ไม่เสียภาษี เอาง่ายๆเลย ถ้ามีเงินได้ค่าขายรับจ้างค่าบริการรับเหมาโน่นนี่นั่นเนี่ย60,000 บาทขึ้นไปต้องยื่นแบบแต่ไม่เสียภาษี กับคนที่เป็นเงินเดือนเพียงอย่างเดียว มีเงินรายได้ตั้งแต่120,000ขึ้นไปนะคะ ต้องยื่นแบบแต่ไม่เสียภาษี แล้วเงินได้เท่าไหร่ที่จะต้องเสียภาษีนะคะ โดยพื้นฐานเลยเนี่ยถ้ามีเงินได้ 310,000 บาทต่อปีเนี่ยไม่เสียภาษีแน่นอน คือไม่ต้องไปหาลดหย่อนอะไรมาเพิ่มอ่ะ แค่ตัวเราเองกับค่าใช้จ่ายที่สรรพากรให้ก็คือไม่ต้องเสียภาษีนะคะ310,000 บาทต่อปี มีหน้าที่ยื่นแบบภาษีเช่นกัน แต่ไม่เสียภาษีค่ะ